ครับพอดีวันนี้ผมมีโอกาส จะได้เดินทางไป จังหวัดเชียงราย จากจังหวัดลำพูน ที่แรกก็กะว่าวันนี้จะเอา รถยนต์ส่วนตัว แต่คิดไปคิดมาลองเปลี่ยน ลองเอามอเตอร์ไซค์ไปดู ก็จะเอา SR คันนี้แหละครับ พอดีเพิ่งติดออยใหม่ด้วยก็จะลองดู ออยงานไทยเนี่ยครับออยบ้านเรา จะลอง ออยไปด้วย พอดีเปลี่ยนท่อกับเปลี่ยนออย ก็เลยจะลองดูว่ามัน ช่วยได้จริงไหมช่วยได้แค่ไหน วัดจาก ก้านวัดน้ำมันนี่แหละครับ ไม่มีอะไรไม่มีดิจิตอลอะไรทั้งนั้น เอา เข็มวัดน้ำมันนี่แหละครับ ของ RR ปกตินี่ผม ใช้อยู่จะอยู่ ที่ประมาณ 80 90 ถ้าเดินทางไกลข้ามจังหวัดก็ จากที่เคยใช้ก็ไปกลับประมาณ100 กว่าโล ก็จะอยู่ที่ประมาณ110แต่เคยเอาไปขึ้นเขานะครับ ขึ้นไปถึง120เดี๋ยววันนี้จะลองดู จากลำพูนไปเชียงราย ก็ประมาณ220 กว่าโลนิดๆแล้วผมจะพักทุก1 ชั่วโมงจะลองดูว่า ออยตัวนี้ จะช่วยได้จริงไหม